สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2จากกรณีที่ปปช.และปปท.นำกำลังพร้อมหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ จับนายชาตินรินทร์อัยการผู้กลั่นกรองสำนักงานอัยการจังหวัดนครศรีธรรมราชมีพฤติกรรมเรียกรับผลประโยชน์จากผู้เสียหายรายหนึ่งที่ถูกดำเนินคดีในคดีลักทรัพย์โฉนดที่ดินอ้างว่าสามารถวิ่งเต้นเคลียร์คดีให้กับผู้เสียหายได้ซึ่งมีข้อแม้ว่าต้องยอมจ่ายเงินเป็นค่าดำเนินการ 200,000 บาท ล่าสุดในกลุ่มไลน์ของอัยการหลายกลุ่มได้มีการแชร์หนังสือเวียนของนายสุชาติไตรประสิทธิ์อัยการสูงสุดคนที่ 4 ของประเทศไทยซึ่งได้ขึ้นชื่อเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตและคอยกำชับให้อัยการไทยอย่ารับสินบน หนังสือเวียนดังกล่าวลงวันที่ 17 กันยายน 2544 ความว่าน้องๆอัยการและธุรการทุกท่านตลอดเวลาการรับราชการตั้งแต่ 1 มิถุนายน 2508 ถึง 30 กันยายน 2544 ในองค์กรอัยการนี้ผมได้พบเห็นยุครุ่งเรืองและยุคตกต่ำในยุครุ่งเรืองผู้ที่เป็นอัยการจะมีความสง่างามและภาคภูมิใจที่จะประกาศตนเองเป็นอัยการแต่ในยุคตกต่ำผู้คนในองค์กรนี้ก็ไม่อยากจะประกาศว่าตนเป็นอัยการและความสง่างามก็ดูจะลดลงไป ยุครุ่งเรืองและยุคต่ำสุดขององค์กรนี้แท้จริงแล้วเกิดจากผู้คนในองค์กรทั้งสิ้นบุคคลภายนอกแม้จะมีจิตใจไม่หวังดีอย่างไรก็ไม่อาจทำอะไรแก่องค์กรนี้ได้มากนัก ในยุคสมัยที่รุ่งเรืองนั้นผู้คนในองค์กรมักมีจิตวิญญาณของการเป็นอัยการกล่าวคือรักองค์กรมุ่งทำนุบำรุงองค์กรปฏิบัติราชการด้วยความซื่อสัตย์ขยันหมั่นเพียรและสามารถเป็นหลักที่มั่นคงในกระบวนการยุติธรรมได้ แต่ในยุคสมัยที่ตกต่ำคนบางคนเป็นผู้ที่ทำให้ชื่อเสียงองค์กรเสียหายประชาชนและสังคมไม่เลื่อมใสศรัทธาเพราะเหตุแห่งความไม่ซื่อสัตย์สุจริตมุ่งแสวงหาช่องทางจะกอบโกยประโยชน์กลับบ้านไปให้ลูกเมีย ยุคสมัยนั้น ผู้ที่เป็นข้าราชการฝ่ายอัยการอย่างแท้จริงจะหม่นหมองหมดราศีไม่อยากประกาศตนเพราะชื่อเสียงขององค์กรเสีย ดังนั้นการกระทำของคนบางคนที่มาอาศัยองค์กรนี้แล้วทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงจึงไม่ใช่การกระทำของอัยการหากแต่เป็นการกระทำของคนบางคนที่มาอาศัยองค์กรนี้เป็นกาฝากแล้วทิ้งสิ่งปฏิกูลให้พวกที่เป็นอัยการต้องทนอับอาย คนพวกนี้จึงไม่ต่างอะไรไปจากโจรที่ปล้นชื่อเสียงเกียรติศักดิ์ศักดิ์ศรีและโอกาสที่อัยการจะได้รับ อาทิการได้ปรับเงินเดือนและเงินประจำตำแหน่งให้ทัดเทียมกับองค์กรอื่นในกระบวนการยุติธรรมและการเป็นอัยการอาวุโส ในโอกาสที่ผมจะพ้นจากการดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุดจึงขอฝากให้ผู้ที่เป็นอัยการด้วยจิตวิญญาณจงช่วยกันจับตามองคนพวกนี้อย่าปล่อยให้คนชั่วที่เป็นกาฝากมาปะปนในหมู่ของพวกเราชาวอัยการ ลงชื่อนายสุชาติไตรประสิทธิ์อัยการสูงสุด นอกจากนี้ยังมีลายลักษณ์อักษรนายสุชาติไตรประสิทธิ์อัยการสูงสุดได้เขียนไว้เมื่อครั้งตรวจเยี่ยมสำนักงานอัยการจังหวัดพัทลุงเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2544 ความว่า องค์กรอัยการจะเจริญรุ่งเรืองหรือตกต่ำก็ขึ้นอยู่กับบุคลากรที่เป็นข้าราชการหากมีบุคลากรที่มุ่งแสวงหาประโยชน์ส่วนตนมากเท่าใดองค์กรอัยการก็จะตกต่ำเพียงนั้นดังนั้นเป็นหน้าที่ของพวกเราที่เป็นอัยการและมีจิตวิญญาณรักองค์กรนี้ต้องช่วยกันดูผู้ที่แอบแฝงมาใช้ชื่ออัยการแล้วหากินเพื่อประโยชน์ส่วนตนหรือครอบครัวแล้วช่วยกำจัดออกไปโดยเร่งแจ้งให้ผู้มีหน้าที่กำจัดพวกนี้ให้ทราบและอย่าไปคบหากับพวกที่แอบแฝงนี้